เป็นแฟนกันนะ เป็นแฟนกันนะ
แฟนแฟนกันนะ
รุ่นพี่พูดอะไรอ่ะ ไม่รู้จริงๆเหรอ
중국말 같네요.
เหมือนภาษาจีนเลยนะคะ
ไม่ไม่รู้จริงๆเหรอ
กิฟยังไม่เคยคิดเรื่องแฟนไอ้ที่จะจับมือจะจับมือจะจับมือกิฟกิฟยังไม่คิดเรื่องแฟน
ยังไม่คิดเรื่องแฟน
เอ้ย
아
แต่แต่ไม่ใช่ว่ารุ่นพี่ไม่หล่อนะ
โอเคพอแล้วล่ะค่ะโอเคได้ละโอเคเลยโอเค
พอพอพอแล้วครับ จะเป็นแล้วเหรอ
โอเค
เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นแฟนแล้วอ่ะ
อยากเป็นแฟนแล้วค่ะ
งั้นจับมือกันหน่อย
어, 나랑 사, 나랑 사귈래?
เป็นแฟนกันไหม
ค่ะโอเค
Thank you.
ปรบมือหน่อยอ่ะเดี๋ยวรับ ดี วี ดี ได้เลยนะครับ โห ใกล้ชิดมาก คุณแฮจิน